ดมดมดม
หันมามองแม่หันมามองหันมามอง
ทำมาเป็นดมแหละเออ
หัน
น่า
คิวดัดดัด
มอง
โอ๊ยทำไมต้องทำคอสั้นน่ะ
พัดลมไปตะพุ่นนะ ดัดพัดลมให้กินกันไปตะพุ่นนะ
เหมือนเหมือน
เขินนะเธอ
ตัวสองหัว
เขินแน่
เออสองตัว
ลูกสาวมันได้กินกันมั้ย
ได้กินแหละ แค่นี้ก็ได้กินแหละ นี่ต่างคนต่างคนต่างชูงวงหากันเด้
เอ อ เขาบอกว่าตอนนี้ฉันกำลังชมละครเรื่องอะไรอยู่คะมนต์รักข้างโรงพยาบาลเหรอ
หมดละข้างลง
เออ
อืมพ่อครับ ผมจะมีแฟนได้หรือยังครับอ่า
เออ หนูเลิกติดพ่อให้ได้ก่อนลูก
เออพ่อครับ ผู้หญิงคนนั้นสวยไหมครับ เนี่ย
เออ พ่อครับ คนนี้สวยไหมพ่อ เออ คนนี้สวยไหมครับ
เออดมงวงหากัน
แอดแซวฉ่ำมาก <laughs> เออ ไม่ได้หรอกแม่เราต้องเชียร์นะคะ
เอ็นดูถ้าน้องยุ้ยปวดท้องเมื่อกี้เนาะเออเอา
มีมีลูกชายหมัมมี่หล่อใช่ปะเออ หล่อสิแม่ระดับโลกนะคะ
เขินอีกละ คุยกับแม่ซื้อ
คุยกับแม่ซื้อที่เสา
หันไปคุยกับ ที่เสา
เออ คุยกับแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทาง
มีมีกระจกพิเศษหรอ
เออ แอบชูงวงแหละแอบ
เอาหน้าแอบสับไม่จริง ๆ แอบส่องกระจกที่เสาเสามันเงาอยู่นะตรงนั้นอ่ะ
พิเศษ
ฉันสวยหรือฉันสวยหรือยัง เออ
แห่งงามเลิศที่สุดในปัตตภี
เออ
ฉันรู้ชอบทำคอแบบนี้
ฉันฉันก็เคยพูดกับกระจกนี้นะ แล้วกระจกก็ตอบฉันว่าทุกคนในปัตตภีนี้ล้วนดูดีกว่ามึง <laughs> ไม่รอด
รักข้างคอก
รักข้างคอกแม่ เออ
ท่านผู้กับการแสดงสองท่านคะเรื่องนี้จะจบลงเยี่ยงไร
แม่รออยู่เนี่ย
ยังไม่จบยังไม่จบเพราะว่า
เออยังเอานี่เพิ่งเริ่ม
อันนี้แค่
ฉากแรกที่นางเอกพระเอกได้เจอกัน
ฉากแรก
หันมาสบตาปริ้ง เออ
เออ
ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ฉันสงสารยุ้ยมากเลยตอนนี้ยุ้ยบอกโอ๊ยปวดท้องโอ้
โอ ยเอ็นดูแปลงหน้าลอย
ยดู เออดูทำหน้าเนี่ยเอ็นดูขนาดเลย ที่ปวดท้องอ่ะลูกเอ็นดูแท้ปวดเกรงปวดเกรง
โอ้ย แล้วพากันไปกิน ไปกินดินน่ะ
มี่ไม่สนใจทูหรอกมี่ชอบภัยใจ เอ้าตกลงมี่มีแฟนแล้วเหรอแม่ ยังไงนะ เอาใหม่ <laughs> เออ มีทูก็จะหันกันสบตากันปังปิงปิงปังปังบ้าง เออ
โอ้โห
ท่านทูตต้องมีพระสนมสี่สี่นะเพคะ เออ แม่ใช่ไหม
เขาบอกว่าให้พี่ทูกอดให้พี่กอดพี่หน่อยแม่น่าจะไม่กอดอย่างเดียว
ก็ไม่ได้ ใช่แม่ ดูงานเขายาวเหลือเกิน แม่ไม่ใช่น้ำแตงนะคะ
เขา
ไม่ได้นะคะ
แต่งกับอะไรน้องสุดาป่ะ
เออน้องสุ
เออน้อง
เจสุดา
ล่าสุดเจสุดาแซงคิวอเจ้าไปแล้วนะคะ เพราะว่าน้องแบงค์บอกว่าคือสุดาเป็นสัตว์รุนแรงมากถึงขั้นต้องเอามาให้ผสมเลยอะ
เอาตกลงได้ผสมแล้วเหรอ
ได้ผสม เพราะว่า เออแล้วก็อเจ้าอะออกไปก่อน
ว้าย
เพราะว่าไม่เป็นสัตว์เท่าสุดาสุดาคือแรงมาก
อ้าว สุดาคือเชือกเชือกที่วันนั้นอ
วันนั้นเออชักเชือกวันนั้นเลืย
ม
น้องแบงค์บอกว่าคือสุดามาแรงแซงทางโค้งมาก
อืม เลิศ
เออลดมาก แล้วน้ำแตงคือว่าตอนนี้ไม่ลงมาแล้วนะคะ เพราะว่ารับแขกไม่ได้แล้วค่ะ
คือ
เพราะว่าคึกมาก อืม
อืม
แล้วก็เอาผู้หญิงเวียนมาให้ทั้งวันอะ
โอ้โหฮาเลมเลยนะพ่อเปิด
เออฮาเลม น้องแบงค์บอกว่าเอาผู้หญิงเวียนมาให้ตลอดทั้งวันก็จะต้องไปน้องแบงค์ต้องไปดูบ่อยเอากล้วยให้เอาโปรตีนโดบลูกหน่อยน้องแบงค์บอกอ๋อมันไม่ได้นะจ๊ะ
หันละ
เออมาได้โซตั๋วละหนูน่ะย้อนวันนั้นน่ะ
เอาไปมัดติดแป๊บเดียว
ปกติอะผมอะจะเลี่ยงมากนะ จะไม่เอาลูกอะไปใกล้ช้างตัวเมียเลย แต่ว่าวันนั้นน่ะติดฝนกับพี่ปอปอก็เลย <laughs> ก็เลยทำเอาไปเจอกับสุดา
เออ
สุดาสาวสิบเก้าก็คือไม่ปล่อยให้หนุ่มสิบห้าไปโอ้ไปฉันฉันก็ไม่ปล่อยจ้ะหนู
เอ
เอ
อ
อ เชือกที่เขาจีบกันวันนั้นใช่แม่ เออ หรือว่าพี่มี่จะชอบวนาลีคะเพราะว่าวนาลีหล่อมากเอ๊ะเดี๋ยวแม่
เดี๋ยว
ใช่วนาลีหรือเปล่า
มิมี่แม่วันนี้ก็อยู่นี่นะ
ปุเพสันนิวาสค่ะนี่แล้วแล้วเขาก็ได้เจอกัน
วันนี้วันไหนไม่รู้
ซีรีส์ที่มันคนเขียนบทเยอะที่สุด พี่ปิวชอบมี่ไหมคะ วันที่มี่มาพี่ปิวยังเล่นด้วยอยู่เออชอบหมดเลยแม่พี่ปิวเขาก็ชอบช้างเขาชอบช้างชอบสัตว์ชอบหมาชอบทุกอย่างเลยพี่ปิวอะเออ
เออ เหมือนกับว่าถ้าพ่อเขาชอบอะไรลูกก็ชอบแบบนั้นเหรอ
เออ นางหล่อจริงๆนะดูตานาง